เรื่องเล่า ประวัติปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพิมายคือหนึ่งในโบราณสถานสำคัญที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นหลักฐานอันยิ่งใหญ่ของอารยธรรมขอมที่เคยรุ่งเรืองบนแผ่นดินไทย เมืองพิมายถูกสร้างขึ้นตามแบบแผนศิลปะขอม มีผังเมืองเป็นเวียงสี่เหลี่ยม ล้อมด้วยกำแพงและคูน้ำ ชื่อพิมายสันนิษฐานว่ามาจากคำว่า วิมาย หรือวิมายปุระ ซึ่งปรากฏในจารึกภาษาเขมรบนแผ่นหินกรอบประตูระเบียงคดด้านหน้าของปราสาท จากหลักฐานศิลาจารึกและรูปแบบศิลปกรรม เชื่อกันว่าปราสาทหินพิมายเริ่มสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 ราวพุทธศตวรรษที่ 16 เดิมสร้างขึ้นเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ รูปแบบศิลปะเป็นศิลปะแบบบาปวน ผสมผสานกับศิลปะแบบนครวัด ต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ปราสาทแห่งนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายมหายาน ทำให้ปราสาทพิมายเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่สะท้อนการเปลี่ยนผ่านทางศาสนา และอำนาจการเมืองของอาณาจักรขอมได้อย่างชัดเจน ท่ามกลางผืนแผ่นดินอีสานที่ดูเงียบสงบ มีปราสาทหินโบราณแห่งหนึ่ง ยืนหยัดท้าทายกาลเวลา ที่นี่ไม่ใช่เพียงซากหินเก่า แต่คือเรื่องราวของศรัทธา อำนาจ และความรุ่งเรืองของอาณาจักรที่เคยปกครองผู้คนหลายล้านชีวิต ปราสาทแห่งนั้นมีชื่อว่า ปราสาทพิมาย ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลา ไขความลับประวัติศาสตร์ และฟังเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในร่องรอยอดีต ถ้าคุณคิดว่าปราสาทพิมายเป็นเพียงโบราณสถานท่องเที่ยว เรื่องราวต่อจากนี้อาจทำให้คุณมองหินทุกก้อนด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมืองหินกลางกาลเวลา ท่ามกลางผืนแผ่นดินอีสานที่ดูเรียบง่ายและเงียบสงบ มีเมืองโบราณแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ภายใต้กาลเวลา เมืองแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน แต่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนจักรวาล ความศรัทธา และอำนาจของอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ เมื่อก้าวเข้าสู่เมืองพิมาย สิ่งแรกที่สัมผัสได้ไม่ใช่เพียงซากหินเก่าแก่ แต่คือความรู้สึกของความตั้งใจ ทุกแนวกำแพง ทุกเส้นทาง และทุกช่องประตู ถูกวางตำแหน่งอย่างมีความหมาย เมืองทั้งเมืองถูกออกแบบเป็นเวียงสี่เหลี่ยม ล้อมรอบด้วยกำแพงและคูน้ำ เปรียบเสมือนจักรวาลที่ถูกจำลองลงมาบนผืนดิน ถนนสายหลักพาดตรงเข้าสู่ใจกลางเมือง ไม่ใช่ถนนที่วกวนตามภูมิประเทศ แต่เป็นเส้นตรงที่บอกชัดเจนว่าศูนย์กลางของทุกสิ่งอยู่ที่ใด ปลายทางของเส้นทางเส้นนั้น คือปราสาทหินพิมาย หัวใจของเมือง และหัวใจของศรัทธา ในยามเช้า แสงอาทิตย์ค่อยๆ สาดผ่านซุ้มประตูหิน เงาของปราสาททอดยาวลงบนพื้นดิน ราวกับเงาของอดีตที่ยังไม่เลือนหาย แม้เวลาจะผ่านไปนับร้อยนับพันปี แต่หินเหล่านี้ยังคงยืนหยัด เงียบงัน และเฝ้ามองโลกเปลี่ยนไปอย่างไม่หวั่นไหว เมืองพิมายไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ การสร้างเมืองในลักษณะนี้ต้องอาศัยทั้งความรู้ด้านสถาปัตยกรรม ความเข้าใจในจักรวาลวิทยา และอำนาจในการควบคุมแรงงานจำนวนมหาศาล นี่คือหลักฐานที่บอกเราว่า ครั้งหนึ่ง เมืองแห่งนี้เคยอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะมองข้าม สำหรับชาวขอมในอดีต เมืองไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือภาพสะท้อนของจักรวาล ปราสาทกลางเมืองเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของสวรรค์และโลกมนุษย์ กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองเปรียบเสมือนสมมุติเทพ ผู้เชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเมืองพิมายจึงไม่ใช่เพียงเมืองหิน แต่คือเวทีที่ศรัทธา อำนาจ และการเมืองหลอมรวมกันอย่างแนบแน่น ทุกก้าวที่เดินผ่านซากปรักหักพัง คือการเดินผ่านเรื่องราวของผู้คนที่เคยศรัทธา เคยหวาดกลัว และเคยเชื่อมั่นว่า ที่นี่คือศูนย์กลางของโลกใบหนึ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของปราสาทพิมาย
เมืองพิมายคือร่างกายของอำนาจ ชื่อของมันก็คือจิตวิญญาณ ท่ามกลางกำแพงหินและซุ้มประตูที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน มีแผ่นหินชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้มีเพียงลวดลายประดับ แต่มีตัวอักษร อักษรที่ถูกสลักลงไปอย่างตั้งใจ เพื่อบอกแก่คนร่วมสมัยและผู้คนในอนาคตว่าที่นี่คือเมืองใด บนกรอบประตูระเบียงคดด้านหน้าของปราสาท ปรากฏจารึกภาษาเขมรโบราณ คำว่าวิมาย หรือวิมายปุระ ตัวอักษรเหล่านั้นไม่ได้ถูกเขียนด้วยหมึกที่ลบเลือนได้ แต่ถูกสกัดลงบนหิน เพื่อให้ชื่อของเมืองคงอยู่ยาวนานกว่าชีวิตมนุษย์ ในโลกของชาวขอม การจารึกชื่อเมืองลงในศิลานั้นไม่ใช่เพียงการตั้งชื่อ แต่มันคือการประกาศอำนาจ คือการยืนยันตัวตนของเมืองต่อเทพเจ้า ต่ออาณาจักร และต่อจักรวาล ชื่อวิมายปุระ ไม่ได้หมายถึงเพียงสถานที่ แต่สะท้อนถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์ เมืองที่ได้รับการปกปักรักษา เมืองที่อยู่ภายใต้ระเบียบของจักรวาล และอยู่ในสายตาของเทพเจ้า นักวิชาการเชื่อว่า ชื่อที่ถูกจารึกนี้คือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่า เมืองพิมายไม่ได้เป็นเพียงเมืองชายขอบ แต่เป็นเมืองที่มีสถานะสำคัญในเครือข่ายอำนาจของอาณาจักรขอม เป็นเมืองที่เชื่อมโยงโดยตรงกับศูนย์กลางอย่างนครวัด ลองจินตนาการถึงช่างแกะสลักในวันนั้น ผู้ค่อยๆ สกัดตัวอักษรลงบนผิวหิน ทุกเส้น ทุกมุมต้องแม่นยำ เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจหมายถึงการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการบิดเบือนพระราชอำนาจ เมื่อการจารึกเสร็จสิ้น ชื่อของเมืองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของปราสาท เป็นหนึ่งเดียวกับหิน ไม่อาจแยกจากกันได้อีก แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี อาณาจักรจะล่มสลาย กษัตริย์จะถูกลืมเลือน แต่ชื่อที่ถูกสลักลงในหินยังคงอยู่ เป็นเสียงเงียบๆที่บอกกับเราว่า ครั้งหนึ่ง เมืองแห่งนี้เคยมีตัวตน เคยยิ่งใหญ่ และเคยถูกจดจำ นี่คือพลังของการจารึก และนี่คือเหตุผลที่ชื่อของพิมายยังคงถูกเอ่ยขาน แม้เจ้าของชื่อจะจากไปนานแล้ว
ก่อนที่ปราสาทพิมายจะกลายเป็นซากหินเงียบงัน ที่นี่เคยเป็นสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงของการก่อสร้าง เสียงสกัดหิน เสียงคำสั่ง และเสียงของศรัทธาที่ถูกระดมจากผู้คนจำนวนมหาศาล ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 อาณาจักรขอมกำลังก้าวสู่ยุคแห่งการรวมศูนย์อำนาจ พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งคือกษัตริย์ผู้ทำให้อาณาจักรมั่นคง และขยายอำนาจออกไปอย่างกว้างไกล ภายใต้รัชสมัยของพระองค์ เมืองต่างๆ ทั่วดินแดนขอมถูกจัดระเบียบใหม่ และเมืองพิมายคือหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุด การสร้างปราสาทพิมายไม่ใช่เพียงการก่อสร้างทางสถาปัตยกรรม แต่มันคือการแสดงพลังของพระราชอำนาจ ปราสาทแห่งนี้ถูกกำหนดให้เป็นเทวสถาน ศูนย์กลางของศาสนาพราหมณ์ สถานที่สำหรับบูชาเทพเจ้าสูงสุด โดยเฉพาะพระศิวะ เทพแห่งการทำลายและการสร้างใหม่ หินทรายจำนวนมหาศาลถูกลำเลียงมาจากแหล่งหินที่อยู่ห่างไกล แรงงานจากหัวเมืองต่างๆ ถูกเกณฑ์มาทำงานอย่างต่อเนื่อง ทุกก้อนหินที่ถูกยกขึ้นวาง คือแรงศรัทธาที่ถูกแปลเปลี่ยนเป็นรูปธรรม ในสายตาของผู้คนในยุคนั้น พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์ แต่เป็นสมมุติเทพ ผู้เชื่อมโยงโลกมนุษย์เข้ากับโลกของเทพเจ้า การสร้างปราสาทจึงเปรียบเสมือนการสร้างสะพานระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ พิธีกรรมถูกประกอบขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ นักบวชพราหมณ์ทำหน้าที่สวดมนต์ บูชาไฟ และประกาศความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ เพื่อให้ปราสาทพิมายกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนทั้งเมือง เมื่อการก่อสร้างคืบหน้า ปราสาทค่อยๆผงาดขึ้นเหนือผืนดิน ยอดปรางสูงตระหง่าน สะท้อนถึงเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาลตามคติพราหมณ์ และเป็นสัญลักษณ์ว่าอำนาจของกษัตริย์ได้รับการรับรองจากเทพเจ้าแล้ว แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่นั้น ยังแฝงไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยของผู้คน
แรงงานนับไม่ถ้วนอาจไม่มีชื่อถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ร่องรอยของพวกเขายังคงอยู่ในทุกแนวหินของปราสาทพิมาย เมื่อมองปราสาทพิมายในวันนี้ เราอาจเห็นเพียงซากหินนิ่งเงียบ แต่หากย้อนกลับไปในยุคของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ที่นี่เคยมีชีวิต เคยเต็มไปด้วยความหวัง ความศรัทธา และความเชื่อว่า ปราสาทแห่งนี้จะทำให้อาณาจักรขอมยืนยาวชั่วกาล เมื่อโครงสร้างของปราสาทพิมายค่อยๆ ปรากฏเป็นรูปเป็นร่าง สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้มีชีวิต ไม่ใช่เพียงขนาดที่ยิ่งใหญ่ แต่คือศิลปะ ศิลปะที่ถูกสลักลงบนหินเพื่อถ่ายทอดแนวคิด อำนาจและความศรัทธาของยุคสมัย รูปแบบศิลปะที่ปรากฏชัดที่สุดในปราสาทพิมาย คือศิลปะแบบบาปวน ศิลปะที่ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาที่อาณาจักรขอมกำลังรวมศูนย์อำนาจอย่างเข้มแข็ง ลักษณะเด่นของศิลปะบาปวน คือความแข็งแรง หนักแน่น และมั่นคง เส้นสายตรงไปตรงมา ไม่เน้นความอ่อนช้อย แต่เน้นความสง่างามที่แฝงพลัง ทับหลังหินหลายชิ้นถูกแกะสลักเป็นภาพเทพเจ้า เรื่องราวจากคติพราหมณ์ ลวดลายเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่เป็นภาษา ภาษาที่ใช้สื่อสารถึงอำนาจของเทพเจ้า และอำนาจของกษัตริย์ผู้ปกครอง เสาและกรอบประตูถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ หนาและหนัก เพื่อเน้นความมั่นคงถาวร ในโลกทัศน์ของชาวขอม ความมั่นคงของสถาปัตยกรรม หมายถึงความมั่นคงของจักรวาล และความมั่นคงของราชอำนาจ แม้ศิลปะแบบบาปวนจะดูแข็งกระด้าง แต่หากมองอย่างละเอียด จะพบความประณีตที่ซ่อนอยู่ เส้นลวดลายถูกคำนวณอย่างแม่นยำ ทุกสัดส่วนสัมพันธ์กันอย่างลงตัว แสดงถึงความรู้ขั้นสูงของช่างในยุคนั้น ซึ่งไม่ได้เพียงแรงงาน แต่คือศิลปินแห่งอาณาจักร ศิลปะบาปวนในปราสาทพิมาย ยังสะท้อนแนวคิดเรื่องศูนย์กลาง ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบให้ดึงสายตาเข้าสู่ปรางประธาน ศูนย์กลางแห่งศรัทธา ศูนย์กลางแห่งจักรวาล และศูนย์กลางแห่งอำนาจ เมื่อเดินผ่านทางเดินหิน และมองไปยังลวดลายที่ยังหลงเหลือ เราจะสัมผัสได้ถึงเจตนาของผู้สร้าง พวกเขาไม่ได้เพียงต้องการสร้างปราสาท แต่ต้องการสร้างสิ่งที่ยืนยาวกว่าอายุขัยของมนุษย์ สิ่งที่แม้กษัตริย์จะจากไป แต่ศิลปะจะยังคงประกาศอำนาจแทนพระองค์ ปราสาทหินพิมายจึงไม่ใช่เพียงงานสถาปัตยกรรม แต่คือเอกสารทางการเมืองที่ถูกเขียนขึ้นด้วยหิน เป็นบันทึกเงียบๆของยุคสมัยที่อำนาจศรัทธา และศิลปะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว แม้ปราสาทพิมายจะตั้งอยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรขอม แต่เมืองแห่งนี้ไม่เคยโดดเดี่ยว ตรงกันข้าม พิมายคือหนึ่งในเมืองสำคัญที่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับหัวใจของอาณาจักรอย่างแนบแน่น ในยุคที่นครวัดยังคงรุ่งเรือง เส้นทางโบราณสายหนึ่ง ทอดยาวจากดินแดนอีสาน มุ่งตรงสู่เมืองหลวงของอาณาจักรขอม ถนนสายนี้ไม่ใช่เพียงเส้นทางคมนาคม แต่คือเส้นเลือดใหญ่ของอำนาจ ที่หล่อเลี้ยงทั้งการปกครอง ศาสนา และเศรษฐกิจ ขบวนทูต นักบวช และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เคยเดินทางผ่านเส้นทางสายนี้ ข่าวสาร คำสั่ง และพิธีกรรม ถูกส่งต่อจากนครวัดมาสู่พิมาย และจากพิมายกระจายต่อไปยังหัวเมืองอื่น เมืองพิมายจึงทำหน้าที่เสมือนประตูสู่อาณาเขตทางตะวันออกเฉียงเหนือของอาณาจักรขอม ความสัมพันธ์นี้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในรูปแบบศิลปกรรม ลวดลายบางส่วนในปราสาทพิมายเริ่มปรากฏความอ่อนช้อยมากขึ้น ต่างจากความแข็งแกร่งของศิลปะแบบบาปวนในยุคแรก นี่คืออิทธิพลของศิลปะแบบนครวัด ศิลปะที่เน้นความสมดุล ความละเอียด และความงามที่แฝงความศักดิ์สิทธิ์ การผสมผสานของศิลปะทั้งสองแบบไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือหลักฐานของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และการรักษาสถานะของพิมาย ในฐานะเมืองสำคัญที่ต้องสอดคล้องกับศูนย์กลางอำนาจ แม้จะอยู่ห่างไกล แต่พิมายไม่เคยถูกลดความสำคัญ ในทางตรงกันข้าม การที่ปราสาทพิมายมีขนาดใหญ่ และได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่า เมืองแห่งนี้มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ทั้งทางการเมืองและศาสนา เมื่อมองจากมุมสูง เราจะเห็นว่า แนวแกนของปราสาทพิมายหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่มุ่งตรงไปยังนครวัด ความตั้งใจนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการประกาศความสัมพันธ์ระหว่างเมืองบริวารกับศูนย์กลางอำนาจ พิมายจึงไม่ใช่เพียงเมืองชายแดน แต่เป็นเมืองที่หันหน้าเข้าหานครวัด ทั้งในเชิงสัญลักษณ์ และในเชิงการเมือง เป็นเมืองที่รับคำสั่ง และส่งศรัทธากลับไปยังหัวใจของอาณาจักร สายสัมพันธ์ระหว่างพิมายกับนครวัด จึงไม่ได้ถูกเขียนไว้ในเอกสารกระดาษ แต่ถูกบันทึกไว้ในแนวถนน ในทิศทางของปราสาท และในศิลปะที่หลอมรวมกันอย่างเงียบงัน กาลเวลาไม่เพียงเปลี่ยนแปลงผู้คน แต่อาจเปลี่ยนความเชื่อและเปลี่ยนหัวใจของอาณาจักรทั้งอาณาจักร เมื่ออำนาจของอาณาจักรขอมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เสด็จขึ้นครองราชย์พร้อมกับแนวคิดที่แตกต่างจากกษัตริย์องค์ก่อน ศาสนาพุทธนิกายมหายานเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ แทนที่ศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางศรัทธามายาวนาน ปราสาทพิมายซึ่งเคยเป็นเทวสถานสำหรับบูชาพระศิวะ จึงเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แต่นี่ไม่ใช่การทำลาย หากเป็นการแปรเปลี่ยนแท่นบูชาเดิม ถูกปรับให้รองรับแนวคิดใหม่ พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกตีความขึ้นใหม่ ภายใต้กรอบของพุทธศาสนา แทนที่เทพเจ้าผู้ทรงพลัง ด้วยพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ สะท้อนถึงวิธีคิดของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้มองว่าหน้าที่ของผู้ปกครองไม่ใช่เพียงการแสดงอำนาจ แต่คือการบำบัดทุกข์ของราษฎร ดังนั้น ศาสนาที่เน้นความกรุณาจึงกลายเป็นแก่นกลางของการปกครอง ในปราสาทพิมาย ร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงยังคงปรากฏ ทั้งในรูปเคารพ ในลวดลาย และในโครงสร้างบางส่วนที่ถูกดัดแปลง หินก้อนเดิมถูกใช้เพื่อเล่าเรื่องใหม่ โดยไม่ลบล้างเรื่องราวในอดีต นี่คือสิ่งที่ทำให้พิมายแตกต่าง ปราสาทแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงอนุสรณ์ของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง แต่เป็นพยานการอยู่ร่วมกัน ระหว่างความเชื่อเก่าและใหม่ ระหว่างอำนาจและเมตตา ระหว่างการปกครองและความศรัทธา ในช่วงเวลานั้น นักบวชพุทธเดินเคียงข้างร่องรอยของพราหมณ์ พิธีกรรมใหม่เกิดขึ้นท่ามกลางสถาปัตยกรรมเดิม เสียงสวดมนต์แทนที่เสียงบูชาไฟ การเปลี่ยนผ่านแห่งศรัทธาไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่มันค่อยๆซึมซับ เหมือนแสงยามเช้าที่ค่อยๆสาดผ่านซุ้มประตูหิน จนในที่สุด ปราสาทพิมายก็กลายเป็นพุทธสถานอย่างสมบูรณ์ และนี่คือช่วงเวลาที่ปราสาทหินไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของอำนาจ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความเมตตาที่ผู้ปกครองต้องการมอบให้แก่ผู้คน
เมื่อศรัทธาเปลี่ยนไป รูปลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ก็เปลี่ยนตาม แต่หินยังคงเป็นหินก้อนเดิม เพียงแต่เรื่องราวที่มันเล่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภายใต้รัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ปราสาทพิมายได้รับบทบาทใหม่ ในฐานะพุทธสถานแห่งเมตตา พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกรุณา เข้ามาแทนที่เทพเจ้าผู้ทรงอำนาจในยุคก่อน รูปเคารพของพระโพธิสัตว์ปรากฏขึ้นในเมืองหินแห่งนี้ ใบหน้าสงบ ดวงตากึ่งหลับกึ่งตื่น ราวกับกำลังมองเห็นความทุกข์ของสรรพชีวิต และพร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน
สำหรับผู้คนในยุคนั้น ภาพของพระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศาสนา แต่คือความหวังในโลกที่เต็มไปด้วยสงคราม โรคภัย และความอดอยาก เมตตาธรรมกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการมากกว่าอำนาจ ภายในปราสาทพิมาย พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์บางส่วนถูกปรับให้เหมาะกับพิธีกรรมแบบพุทธ การสวดมนต์แทนที่การบูชาไฟ เสียงระฆังแทนที่เสียงบทสวดพราหมณ์ แต่แม้ศาสนาจะเปลี่ยน ปราสาทไม่ได้สูญเสียตัวตน ตรงกันข้ามมันกลับสะท้อนแนวคิดใหม่ผ่านโครงสร้างเดิม หินก้อนเดียวกันรองรับทั้งความยิ่งใหญ่และความเมตตา พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงมองว่าพระองค์คือพระโพธิสัตว์บนโลกมนุษย์ ผู้แบกรับความทุกข์ของราษฎร แนวคิดนี้ถูกถ่ายทอดมายังพิมายทำให้เมืองแห่งนี้ไม่ใช่เพียงศูนย์กลางศาสนา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการปกครองที่มีหัวใจ ผู้แสวงบุญเดินทางมาจากดินแดนต่างๆ เพื่อกราบไหว้ เพื่อขอความคุ้มครอง และเพื่อเยียวยาความทุกข์ในใจ เมืองหินที่เคยเคร่งขรึมจึงแฝงไปด้วยความอบอุ่นอย่างเงียบงัน วันนี้แม้นรูปเคารพหลายองค์จะสูญหายหรือเหลือเพียงเศษหิน แต่แนวคิดเรื่องเมตตายังคงสะท้อนอยู่ในบรรยากาศของพิมาย ราวกับว่าพระโพธิสัตว์ไม่เคยจากไปไหน เพียงแต่อยู่ในความทรงจำของหินเหล่านั้น และนี่คือช่วงเวลาที่ปราสาทพิมายไม่ได้เป็นเพียงอนุสรณ์แห่งอำนาจ แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงอาจไม่ใช่การครอบครอง แต่คือความกรุณา
อำนาจของอาณาจักรไม่อาจคงอยู่ได้ด้วยปราสาทเพียงแห่งเดียว แต่ต้องอาศัยเส้นทาง เส้นทางที่เชื่อมผู้คน เมือง และความศรัทธาเข้าไว้ด้วยกัน จากปราสาทพิมายมีถนนโบราณสายหนึ่งทอดยาวออกไปตรง ไม่คดเคี้ยว ราวกับตั้งใจชี้ทิศทางของอำนาจ ถนนสายนี้เชื่อมพิมายเข้ากับเมืองสำคัญของอาณาจักรของ และมุ่งหน้าไปสู่ศูนย์กลางอย่างนครวัด เส้นทางนี้ไม่ใช่เพียงถนนสำหรับเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ของการควบคุม การจัดระเบียบ และการปกครองจากส่วนกลาง ทุกก้าวที่เหยียบลงบนทางหิน คือการย้ำเตือนว่าอำนาจของอาณาจักรแผ่ขยายมาถึงที่นี่แล้ว ในอดีต ขบวนทูตจากนครวัดเคยเดินทางผ่านเส้นทางสายนี้ พร้อมพระราชโองการ คำสั่งและพิธีกรรม นักบวชนำศรัทธาและคำสอนเดินทางไปพร้อมกับกองคาราวาน ขณะที่กองทัพใช้เส้นทางเดียวกัน เพื่อรักษาความสงบของอาณาจักร เส้นทางแห่งอำนาจจึงไม่ใช่เพียงทางสำหรับสันติ แต่ยังเป็นทางของสงครามและการปกครอง มันคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงอาณาจักรให้ยังคงเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น เมืองพิมายตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ เสมือนจุดเชื่อมระหว่างดินแดนภายในกับชายขอบ ทำให้ที่นี่กลายเป็นทั้งด่านหน้าและศูนย์กลางการควบคุมของอำนาจขอมในภูมิภาคนี้ แม้กาลเวลาจะผ่านไป ถนนหลายสายจะเลือนหาย ถูกกลบด้วยผืนดินและพงหญ้า แต่แนวทางแห่งอำนาจยังคงสะท้อนอยู่ในผังเมือง และทิศทางของปราสาทพิมาย ที่ยังหันหน้าไปสู่ศูนย์กลางเดิม วันนี้ผู้คนอาจเดินผ่านพิมายโดยไม่รู้ว่า ใต้ฝ่าเท้าเคยเป็นทางเดินของกษัตริย์ นักบวชและกองทัพที่ร่วมกันสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ เส้นทางแห่งอำนาจอาจไม่หลงเหลือเป็นถนนชัดเจน แต่ร่องรอยของมันยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของแผ่นดิน และในปราสาทพิมายที่ยืนหยัดเป็นพยานเงียบของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ในอดีต
ไม่มีอาณาจักรใดยิ่งใหญ่ไปชั่วกาล และไม่มีอำนาจใดต้านทานกาลเวลาได้ตลอดไป หลังยุครุ่งเรืองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาณาจักรขอมค่อยๆเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง ทั้งจากภายในและภายนอก ศูนย์กลางอำนาจเริ่มอ่อนแรง เครือข่ายเมืองบริวารค่อยๆ คลายตัวลงอย่างเงียบงัน เมืองพิมายซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางศรัทธาและการปกครอง เริ่มสูญเสียบทบาท เส้นทางแห่งอำนาจที่เคยมีขบวนผู้คนเดินผ่านไม่ขาดสาย ค่อยๆ เงียบเหงา ถนนที่เคยแน่นไปด้วยเสียงฝีเท้า เหลือเพียงลมที่พัดผ่าน พิธีกรรมที่เคยประกอบขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ค่อยๆ ลดน้อยลง นักบวชและข้าราชบริพารทยอยจากไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลก ศรัทธาที่เคยรวมศูนย์ แตกกระจายไปตามชุมชนเล็กๆ ปราสาทพิมายยังคงตั้งตระหง่าน แต่ความหมายของมันเปลี่ยนไป จากศูนย์กลางจักรวาลกลายเป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างเก่าแก่ที่ผู้คนเริ่มห่างเหิน กาลเวลาและธรรมชาติค่อยๆเข้ามาทวงคืนพื้นที่ ต้นไม้แทรกตัวตามรอยแตกของหิน ดินทรายสะสมบนพื้นทางเดิน ฝน ลม และแสงแดดกัดกร่อนลวดลายที่เคยงดงาม อำนาจที่เคยถูกจารึกไว้ในหิน ไม่อาจปกป้องตนเองจากการเปลี่ยนแปลงของโลก กษัตริย์ผู้เคยถูกยกย่องเป็นสมมุติเทพ กลายเป็นเพียงชื่อในตำนาน เมืองที่เคยมีชีวิตค่อยๆ กลายเป็นความเงียบ แต่แม้ความรุ่งเรืองจะเลือนหาย ปราสาทพิมายไม่ได้สูญสิ้นคุณค่า มันกลายเป็นพยานของความไม่จีรัง เตือนใจผู้คนรุ่นหลังว่าอำนาจศรัทธาและความยิ่งใหญ่ล้วนมีวันสิ้นสุด ในความเงียบงันนั้น หินยังคงยืนหยัด ไม่เพื่อประกาศอำนาจอีกต่อไป แต่เพื่อเล่าเรื่องราวของอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่และเคยล่มสลาย นี่คือช่วงเวลาที่ปราสาทพิมายไม่ได้เป็นศูนย์กลางของโลกอีกต่อไป แต่กลายเป็นบทเรียนของโลก บทเรียนที่ถูกเขียนไว้ด้วยกาลเวลา เมื่ออำนาจจางหายและผู้คนจากไป สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่ใช่เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะ แต่คือความเงียบ ความเงียบที่ห่อหุ้มปราสาทพิมายไม่ใช่ความว่างเปล่า หากเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเรื่องราว เรื่องราวที่ไม่ต้องการถ้อยคำ แต่รอคอยผู้ฟังที่ตั้งใจ ยามเย็น แสงอาทิตย์สุดท้ายของวัน ทอดตัวผ่านซุ้มประตูหิน เงาของปราสาทยาวเหยียดลงบนพื้นดิน ราวกับเงาของอดีตที่ยังไม่จากไปไหน หินแต่ละก้อนเคยถูกยกขึ้นด้วยแรงของผู้คน ด้วยศรัทธา ความหวัง และความเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง แม้วันนี้มือเหล่านั้นจะหายไป แต่ร่องรอยของพวกเขายังคงฝังอยู่ในเนื้อหิน ปราสาทพิมายไม่ร้องเรียกความยิ่งใหญ่ ไม่อวดอำนาจ มันเพียงยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสงบ ราวกับผู้เฒ่าที่ผ่านเรื่องราวมามากมาย และไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก หากเราเดินช้าๆ หยุดฟัง และปล่อยใจให้เงียบลง เราอาจได้ยินเสียงกระซิบจากอดีต เสียงที่บอกเล่าถึงความรุ่งเรือง ความศรัทธา และความไม่จีรังของมนุษย์ เสียงนั้นไม่ได้สอนให้เรายิ่งใหญ่ แต่สอนให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุด เช่นเดียวกับอาณาจักร เช่นเดียวกับชีวิต วันนี้ปราสาทพิมายไม่ได้เป็นของกษัตริย์ หรือของอาณาจักรใดอีกต่อไป แต่เป็นของกาลเวลาและเป็นของผู้คนที่เข้ามาเรียนรู้จากอดีต เมื่อเราก้าวออกจากเมืองหินแห่งนี้ บางสิ่งอาจเปลี่ยนไปในใจเรา อาจเป็นความสงบ อาจเป็นคำถาม หรืออาจเป็นเพียงความตระหนักว่า แม้หินจะนิ่งเงียบ แต่เรื่องราวของมันยังคงพูดกับเราเสมอ และนี่คือเสียงกระซิบจากอดีตของปราสาทพิมาย